กองทัพบก ก่อกำเนิดขึ้นพร้อมกับการตั้งถิ่นฐานของชนชาติไทย นับตั้งแต่อดีต ชายฉกรรจ์ทุกคนในแว่นแคว้น จะทำหน้าที่เป็นทหารในยามสงคราม ภายใต้การนำทัพของพระมหากษัตริย์ เพื่อขยายอาณาเขต และปกป้องไม่ให้ข้าศึกศัตรูลุกล้ำดินแดน โดยวีรกรรมการรบทางบกครั้งสำคัญ ในสมัยกรุงศรีอยุธยา คือสงครามยุทธหัตถีระหว่างสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกับพระมหาอุปราชาเมื่อพุทธศักราช 2135 จึงเป็นที่มาของการกำหนดให้วันกองทัพบกตรงกับวันที่ 18 มกราคมของทุกปี เพื่อเป็นการน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณขององค์จอมทัพไทย และเชิดชูเหล่าทหารกล้าที่ได้อุทิศทุ่มเทชีวิตด้วยเลือดเนื้อหยาดเหงื่อและลมหายใจ เพื่อธำรงความเป็นชาติให้ประเทศไทยเป็นปึกแผ่นมั่นคงมาจนถึงปัจจุบัน ภารกิจหลักของกองทัพบก มีหน้าที่ต้องรักษาอธิปไตยเพื่อดำรงไว้ซึ่งความมั่นคง และความเป็นปึกแผ่นของสถาบันชาติศาสนาและการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข รวมถึงการช่วยเหลือและบรรเทาสาธารณภัยแก่ประชาชนในสถานการณ์ต่างๆทั้งในยามปกติและในยามศึกสงคราม โดยภารกิจการพิทักษ์ปกป้องและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นสถาบันสูงสุดของประเทศ และศูนย์รวมทางจิตใจของปวงชนชาวไทย กองทัพบกตระหนักเสมอว่าเป็นภารกิจที่สำคัญยิ่ง ที่กองทัพบกจะต้องถวายความจงรักภักดีต่อองค์จอมทัพไทย เปรียบได้กับกำลังอันทรงอานุภาพ แห่งองค์พระมหากษัตริย์ที่จะทรงใช้ในการรักษาเอกราชและความมั่นคงของชาติเพื่อนำมาซึ่งความผาสุกของคนในชาติ เหล่าทหารทุกนายมีความมุ่งมั่นศรัทธาและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พร้อมที่จะถวายราชกิจด้วยความจงรักภักดีเสมอมา
ข้าพเจ้าจะยอมตายเพื่อเทิดทูนและรักษาไว้ซึ่งพระบรมเดชานุภาพแห่งพระมหากษัตริย์เจ้าข้าพเจ้าจะจงรักภักดีและถวายความปลอดภัยต่อใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทตราบชีวิตจะหาไม่ข้าพเจ้าจะพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
การปฏิญาณตนต่อหน้าธงชัยเฉลิมพลเป็นประจักษ์พยานว่า ทุกคำสัตย์ที่เปล่งออกมานั้น เปรียบดังได้ถวายคำมั่นคำสัญญาที่แสดงความจงรักภักดีต่อองค์จอมทัพไทยและสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่กองทัพบกและเหล่าทหารทุกนาย พึงปฏิบัติในการพิทักษ์ ปกป้องและเทิดทูนไว้ด้วยชีวิตตราบจนสิ้นลมหายใจ เหล่าทหารหาญแห่งกองทัพบก พร้อมที่จะอุทิศทุ่มเทชีวิต ด้วยเลือดเนื้อ หยาดเหงื่อ และลมหายใจ ปฏิบัติภารกิจเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ และประชาชน